สิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะ โอเค ชาวราศีพิจิกนะคะ ตอนนี้ เอ่อ โดยรวมแล้วจริงๆค่อนข้างดี คือถ้า ถ้าใครที่กำลังทำงานนะคะ มันจะมีงาน มีอะไรเข้ามาที่ทำให้เราต้องเรียนรู้หรือศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจจะ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรอก แต่รู้สึกเบื่อๆกับการที่ต้องมานั่งหาข้อมูลอะไรแบบนั้นน่ะ มันเยอะหน่อยละกันในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่า เพื่อนดี เขาเรียกเพื่อนร่วมงานดี เจ้านายโอเค แล้วก็การงานเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานที่มันจะทำให้ดีขึ้น และทำให้เราเติบโตและพัฒนา ขึ้นแบบนั้นนะคะ ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็อ่ะในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คนโสดนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ต้องบอกเลยว่าจะมีคนเข้ามา แต่แนะนำว่าให้ศึกษากันให้นานก่อน ให้ศึกษากันให้ดี มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าความไลฟ์สไตล์ที่มันอาจจะเข้ากันไม่ได้ หรือมันอาจจะมีเรื่องที่มันรู้สึกว่า มันยังคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวแบบนั้นน่ะ ฉันเป็นแบบนี้เธอเป็นแบบนั้นประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าปรับกันได้เนี่ยมันจะไปกันได้ยาวเลยนะคะสำหรับราศีพิจิกในช่วงนี้ แล้วก็สำหรับคนมีคู่นะคะ ก็แค่มีเวลาให้แก่กัน คุยกันให้ดี ไม่มีอะไร หรือมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงบ้างในชีวิต ต้องปรับปรุงกันบ้าง ก็คือแค่คุยกันนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็คืออาจจะระวังเรื่องไม่สบาย หรือเป็นหวัด หรือแบบภูมิแพ้อะไรเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ